โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
นั่นแหละ แต่จะพูดไม่ได้นะ <laughs> ทีนี้ป้าก็กดว่าจะส่งให้คนนี้แชร์ไปให้คนนี้ใช่ไหม คนที่ต้องการคือเสียงมันแหบทุกคนไม่รู้เป็นไรไลฟ์สดขายของเมื่อกี้แต่บังเอิญว่าไม่รู้ตามันมองไม่เห็นหรือมันเบลอหรือมันอะไรหรือแต่ชื่อก็ไม่ได้ใกล้กันนะ ชื่อก็ไม่ได้ใกล้ๆกันชื่อก็ไม่ได้คล้ายกันด้วย
ถ้าถุงสีม่วงมีข้างในมีใช่ไหม
นะ ก็ดันไปกดแชร์ให้ทนาย <laughs> ดัน แต่คนที่ต้องการในคลิปนี่น่ะ จริงๆก็โตกว่าทนายหน่อยนึงนะโตกว่าทนายหน่อยนึง
สีม่วงหมดข้างในมีใช่ปะ
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบ
หรือไม่มี
แล้วก็ส่งผิดไงแล้ว
ไม่ ไม่มีแล้ว
เอา
ก็ส่งผิด
แล้วมันก็ไม่มีแล้ว
ก็ดันแชร์ไปให้ทนาย
เอาถุงอื่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ตอนแรกก็ไม่รู้นะไม่รู้เรื่องแล้วจู่ๆสักพักหนึ่งไลน์ก็เด้งขึ้นมา เอ้า
ถุงเล็กก็แบบพับถุงมัน
แล้วก็มีไลน์ทนายก็บอกว่า โอ๊ยคลิปนี้เนี่ย มันชัดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้มันชัดเลยนะ <laughs>
แล้วอันนี้อยู่ไหนนี่
ที่ป้าก็งงว่าเอ้าทำไมทนายถึง ก็เลยเข้าไปดูไลน์ว่าเอ้า
พี่ไปดูอีกรอบนึง
ทำไมคลิปนี้มาอยู่ไลน์ทนายได้ มันอยู่ได้ไงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วอันเนี้ย
เราก็ส่งให้คนนี้นี่หว่าทำไมมันมาคนนี้ พอไปดูไอ้คนที่ตั้งใจจะส่งให้เนี่ยมันไม่มีไม่ได้ส่งไป
ของใคร
น้
แต่ก็ส่งไปให้ใหม่แล้ว ทีเนี้ยก็แบบ
ไม่ได้ปริ้นหรือว่ายังไง
เออยังไม่ได้ปิด
คือสองทางเลยนะคือทั้งสองทางน่ะมีสิทธิ์ทำได้ทั้งสองทางเลยและคำตอบก็คือ ชื่อที่อยู่พร้อม <laughs> เอ๊ะต้องขอบคุณใครวะเนี่ย ต้องขอบคุณใครเนี่ย ไม่รู้ใครออกจากถ้ำ <laughs> มีคนออกจากถ้ำมา ส่งผิดส่งผิดส่งผิดชีวิตเขาน่ะอาจจะเปลี่ยน <laughs> ด้วยป้าอาจจะแบบว่ามองไม่ชัดนะมองไม่ชัด อ่ะมันจะมีซ้ายกับขวาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีซ้ายกับขวา แต่บังเอิญว่าจะส่งให้ขวาแต่ว่ามันดันไปซ้ายก่อนอะไรอย่างนี้นะ คุณป้าที่อยู่ <laughs> คุณป้าที่อยู่ตรงโน้นแหละอยู่ต่างประเทศหรอนะ เข้าก็บอก คือเอาจริงๆอ่ะมันมีแบบ มันมีผู้ใหญ่ทั้งสองข้างเลยเข้าใจ ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> มันมีผู้ใหญ่บ้านทั้งสองข้างเลยทุกคนเอาว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะ <laughs> อาจเห็นแล้วก็ คนไอ้คนหนึ่งฝั่งเนี้ยฝั่งนี้น่ะรู้อยู่แล้วแต่เห็นแต่หาไม่เจอก็เลยส่งไปให้ใหม่แต่อีกคนนึงเนี่ยคือเพิ่งเห็นคือตาโตแบบนี้เลยคือตาแบบฮะอะไรอย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ย ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้น่ะ ก็เลยเอาง่ายๆสรุปแล้วก็คือได้ส่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยได้ส่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลย <laughs> ก็ ค่อยดูกันเอาแล้วกันนะค่อยดูแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น ป้าไม่ได้ตั้งใจนะคะต้องขออภัยด้วยนะคุณป้า แก่ๆคนนั้นนะป้าต้องขออภัยจริงๆคือ ไม่เคยคิดจะทำอะไรไม่เคยคิดไม่ดีไม่ร้ายไม่เคยคิดไม่ดีไม่ร้ายเลยแต่มันบังเอิญมากมันบังเอิญมากเลยก็ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจคลิปนั้นน่ะก็ โหแต่คลิปนั้นมันชัดมากเลยนะคลิปมันน่ะมันชัดมากจนน่าตกใจจนคนที่เห็นเนี่ย คนที่ป้าส่งไปให้เห็นเนี่ยยังตกใจเลย ยังตกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันแล้วแต่ดวงแล้วกัน <laughs> วัดดวงกันไปวัดดวงกันไป มันถึงเวลาส่งผิด <laughs> คุณอภัยวันป้ายังคุยป้าเอ้า ถ้าไลน์ทนายไม่เด้งขึ้นมาเนี่ยป้าก็ไม่รู้ว่าป้าส่งผิดนะ จริงไลน์อื่นก็มีเยอะแยะแต่ให้ไปจิ้มโดน นั่นแหละ ไปป้าก็เลยพิมพ์ไปเพิ่มเติมป้าก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ส่งผิดแล้วนะคะ ไหนๆก็ส่งผิดแล้วป้าก็เลยพิมพ์ต่อไปหน่อยนึงว่าเป็นคนสนิทของจุดจุดจุด <laughs> ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมาก ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมาก ก็แค่เพิ่มพิมพ์เข้าไปหน่อยเดียวว่าคนนี้น่ะเป็นคนสนิทของคนนี้เอาบอกแบบนี้ ที่เหลือก็แล้วแต่จะพินิจพิเคราะห์นะคะก็เลยบอกแบบนี้ นี่คือเรื่องเล่าเรื่องที่สอง แต่คิดว่าก็คงจะมีคน เอาไปให้มันชัดเจนมากขึ้นนะแต่ป้าพูดไม่ชัดเจนนะจุดๆเอาไว้ นะส่วนใครจะเอาไปยังไงก็ตัวใครตัวมันนะไม่เกี่ยวกับป้านะป้าคือเล่าตรงนี้อยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็